ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC กับผลงานของแอดเมื่อคืนนะครับเนาะหลุดนะครับพี่น้อง ครับฟัน 3773ล่างนะครับฟัน4774บนนะครับ ครับเลขวิ่งกระลุดนะครับ เสียดายวิ่ง7ให้พี่ให้น้องเฮาอยู่นะครับ ผลงานรอบเมื่อคืนนะครับ ครับมื้อนี้แอดก็อยู่หน้าบ้านสวนนะครับ ขุดบ่อนะครับเลี้ยงปลาเป็นโครงการพระราชดำริของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนาะ ครับเพิ่นช่วยเหลือประชาชนนะครับ ครับเป็นโครงการสาฟรีนะครับพี่น้องที่ เฮา เสียแต่ค่าน้ำมันนะครับ ก็คือ เป็นโครงการพระราชดำรินะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้อง <coughs> ครับเฮาก็เสียแต่ค่าน้ำมันให้ทางหลวงเพิ่นนะครับ นี่คือ สา1ไร่เนาะครับเนาะ เอาไว้จะเก็บน้ำตะใส่นะครับพี่น้อง ครับ ความกว้างความลึกนะครับก็3 เมตรนะครับพี่น้อง ลึก3 เมตรนะครับ ไว้แต่ใส่ในการเกษตรนะครับไว้แต่ปลูกผัก สวนครัวนะครับ ครับมื้อนี้แนวทางแอดนะครับจะลงให้พี่น้องเฮานะครับทั้งชุดจับคู่ กับ เลขวิ่งนะครับเนาะถึงจะเข้าจะหลุดนะครับพี่น้องก็ให้กำลังใจ อยู่คือเก่านะครับ ก็ รอบวันศุกร์นะครับพี่น้อง FC ตำลาวนะครับเนาะเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮานะครับ ตำลาวนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับแดดอุ่นๆนะครับพี่น้อง ครับฟัน73ล่างนะครับเดียดขึ้นไปอยู่หลักพันหลักหมื่นนะครับ73ให้31นะครับขึ้นไปอยู่ หลัก หมื่นนะครับ กับ หลักแสนนะครับ1331นะครับ พี่น้อง FC ทาง อุบลนะครับ โชคมันนะครับ นะพี่น้อง FC ครับแนวทาง จะคอยมาชมแนวทางนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะ ครับพาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศ ยามแลงซะก่อนนะครับพี่น้อง ก็คืออยู่หน้าบ้านสวนของแอดนะครับ ครับแอดเข้าโครงการนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เข้าโครงการไว้เดือนที่แล้วนะครับ <coughs> ทางหลวงเพิ่นก็ อนุมัติแล้วก็มา จกให้นะครับมาขุดให้นะครับขุดบ่อ ไว้ถ้าเลี้ยงปลานะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องครับให้มีอยู่มีกินทุกอย่างนะครับเป็นเฮาบ่ต้องไปซื้อ ไปหยังนะครับ ปลูกผักปลูกหยังเฮาก็ปลูกไว้ตามคูสระนี่แหละพี่น้อง FC ครับ เดี๋ยว หน้าฝนมานะครับจะมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมไปนำกันนะครับหลังจาก เพิ่นขุดแล้วนะครับ มีฝนมานะครับน้ำก็จะ เข้าในบ่อในสระเนาะครับเนาะ ครับหาปลามาปล่อย ไปพี่น้อง FC มาชมแนวทางนำกันนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ครับมาชมแนวทาง วันศุกร์เนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่31นะครับ เดือนมกราคม 2568เอาจะสิ้นเดือนแล้วพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ลงสายจักหน่อยนะครับเพราะแอด อัดคลิปไว้นะครับ จะมาปล่อยช่วง บ่ายเนาะครับเนาะ เพราะว่าติดงานอีกครับมื้อนี้งานสีดำเนาะครับเนาะ เลขวินนะครับ มี 9 นะครับ มี 0 มี 2 มี 7 มี 1 ครับพี่น้อง FC ครับวิ่งเด่นเนาะครับเนาะ ครับวิ่งเด่นที่ 0 กับ 1 จับคู่นะครับพี่น้อง 90 นะครับ 91 นะครับ 71 นะครับ คำ70เด้อพี่น้องนะครับ บางที่เล่าก็ออกตัวเก้าก็ได้นะครับเนาะ 72 ครับถามมาเบิ้ลนะครับเนาะเบิ้ลนะครับ 22 นะครับพี่น้องซี่ถามมาเบิ้ลนะครับตามสูตร เอาเลขวิ่งนะครับ0กับ1นะครับ4คู่นะครับพี่น้องซี่ครับยัดบ่เน้นเนาะครับเนาะเพราะว่า ภายใน4คู่นะครับคัดออกมาแล้วนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง ครับวันศุกร์นะครับ ที่31นะครับ เอาเลขวินนะครับทวนเลขวินนะครับ 90271 นะครับเลขวินของแอด วิ่งเด่นที่0กับ1นะครับเนาะ ครับจับคู่นะครับ9091 71 72นะครับ ครับถามมาเบิ้ลก็คือ22นะครับ เอาขอแก้มือให้พี่น้องเฮานะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วหลุดเนาะครับเนาะเลขวิ่ง <coughs> เป็นที่น่าเสียดายนะครับ พี่น้อง มักเทิง7บน7ล่างบ่วิ่งให้พี่น้องเฮานะครับ หลัก 7เอาแนวทางของแอดก็มีอยู่แค่ห้าคู่นะครับเนาะกับเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลก็ โอกาส ก็50-50นะครับ พี่น้องซี่แต่ว่าเลข4คู่นี่นะครับเนาะ ของแอดนะครับ ตามสูตรของแอด ก็มีโอกาสมานะครับ เพราะว่าแอดให้พี่น้องเฮาแค่4คู่นะครับ ทั้งเป็นชุดงบหน่อยนำเนาะครับเนาะ เอาให้พี่น้องสุขูสุขคนนะครับเฮงๆปังๆไปนำกันกับลาวพัฒนา ของเซียนนาดีเนาะครับเนาะครับ ให้พี่น้องเข้าโชคเข้าหมานกันสุขูสุขคน สวัสดีครับ